สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับครูอำพันธ์ ตุลากันนะคะ วันนี้ครูจะสาธิตการสอนในเรื่องของการอ่านคำประพันธ์กาพย์ยานี 11 นะคะ ซึ่งเป็นคำประพันธ์ที่คุณครูอำพันธ์แต่งขึ้นมาเองนะคะ เพื่อใช้ในการพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้นะคะ เป็นนวัตกรรมชุดกิจกรรมการเรียนรู้สำหรับนำไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ เชิญชมได้เลยค่ะ ติดตามมาเบิ้งเลยค่ะ มาเลยค่ะพี่น้อง ตบมือหนึ่งครั้ง เย้ กินนั่งเลยลูก โอเคค่ะ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่อ้าวมือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่และสลับและสลับกันไป
และสลับและสลับกันไป
ตบตักตบไหล่ตบมือตบมืออ้าวมือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่และสลับและสลับกันไป
และสลับและสลับกันไป
ตบตักตบไหล่ตบมือตบมือชักแงะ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 ชัก
แงะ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 
ฮือฮ่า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 ฮือฮ่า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 ฮือ ฮือ สโลแกนมาหนึ่งปหนึ่งอ่านออก
เขียนได้ใน3 เดือน
ดัง
เราทำได้ เราทำได้ เราทำได้
เย้ พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ปรบมือนะครับหนึ่งครั้งสองครั้ง เยี่ยมมากสุดยอด สุดยอดเลยลูกไม่ธรรมดา อ้าวต่อไปเรามาอ่านของเรานะคะ กิจกรรมที่ 11
กิจกรรมที่ 11
อ่านให้เต็มเสียง อ่านให้เต็มเสียง แล้วมองไปที่กระดาน อ่านให้เต็มเสียงมองมาที่กระดานอย่างเดียว กิจกรรมที่ 11
กิจกรรมที่ 11
ยายแย้มปลูกผลไม้ กิจกรรมที่ 11
กิจกรรมที่ 11
นักเรียนอ่านให้เต็มเสียงที่กิจกรรม
กิจกรรม
อ้าปากให้เต็มเสียงที่กิจกรรม
กิจกรรม
อ้าปากกว้างๆกิจกรรม
กิจกรรม
ใครอ้าปากกว้าง ใครพูดเต็มเสียงจะจำได้แล้วก็อ่านเก่งด้วยอ้ากว้างๆเลย อย่ามองออกนอกห้องนะลูกนะปรบมือนะคะ หนึ่งครั้ง ถ้าใครมองออกนอกห้องเป็นยังไงปรบมือทันเพื่อนไหม
ไม่
คนที่ทำอะไรไม่ทันเพื่อน เวลาเพื่อนทำอะไรแล้วไม่ทันเพื่อนแส ดงว่าเขาไม่มีสมาธิ เพราะนั้นต้องเตรียมฟังระวังพร้อมตาดูหูฟัง เข้าใจไหมคะ ยายแย้มปลูกผลไม้
ยายแย้มปลูกผลไม้
เราปูปูก็ปลูก
เราปูปูก็ปลูก
ขอโอปูผลผล
ขอปูผลผล
มอยไม้ไม่ถูกไหม
ไม่ไม่ถูกไหม
ผลไม้
ผลไม้
ไหนมืออยู่ไหนมือวางไว้บนโต๊ะเลยค่ะ ให้ครูเห็นทุกคนเลยว่ามืออยู่ที่บนโต๊ะแล้วไม่เล่นอุปกรณ์การเรียนนะคะ โอเคนะลูก อ่ะคำชี้แจง
คำชี้แจง ให้นักเรียนอ่านคำประพันธ์ข้างต้นแล้วตอบคำถามข้อ 1 ถึง 5
สุดยอดไปเลยอ้าวตรงนี้พร้อมกันเลยนะคะ
ยายแย้มปลูกลำไย ต้นมะไฟใกล้พุทรา ขนุนเงาะน้อยหน่า พวงระย้านั่นองุ่น
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ จวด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 พี่น้องจวดจวดดังๆค่ะดังๆสุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลยยกมือขึ้นด้วยอ่ะทีนี้มาดูของเรา พอแล้วค่ะปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งใครที่ตกเกินแสดงว่าเป็นอะไร ไม่ฟังใช่ไหมเออเอาใหม่นะคะอ้าว เราจะวิเคราะห์ไปทีละวรรคนะ จากตัวละครเนี่ยโอจากเรื่องเนี้ยจากคำประพันธ์บทเนี้ยนักเรียนฟังนะคะบทหนึ่งมีสี่วรรควรรคที่หนึ่งวรรคที่สองวรรคที่สามวรรคที่สี่คุณครูจะสอนทีละหนึ่งบท นะเพื่อที่จะสะดวกในการวิเคราะห์แล้วก็ง่ายสำหรับนักเรียนเพราะว่าเราเป็นชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะลูกนะอ้าว ผู้ถามนักเรียนว่า จากเรื่องเนี้ย ใครเป็นตัวละครคะ
ยายแย้
ยายแย้มมีอาชีพอะไรลูก
ผู้ขาย
ฮะ
ผู้ขาย
ปลูกอะไรคะ
ผลไม้
ปลูกยังลูกปลูกยัง
ผลไม้
เออปลูกผลไม้ ปลูกผลไม้ยายแย้มปลูกผลไม้ปลูกผลไม้เยอะไหมคะ
เยอะ
มีอะไรบ้างล่ะ
มีลำไย
มีลำไยมีอะไรอีก
มะไฟ
มะไฟอะไรอีก
พุทรา
พุทรา
ขนุน
เดี๋ยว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 พุทราบ้านเราเรียกอะไรหมากอะไร หมากทันรู้จักหมากทันมั้ย
รู้จัก
รู้จักหมากทันมั้ยลูก
รู้จัก
มันเป็นหน่วยยังไง
มันเป็นลูก
กลมกลมหรือแบน
กลม
หวานหรือเปรี้ยว
หวาน
โอเค เป็นลูกกลมๆนะ ผิวเรียบหรือว่าผิวขรุขระ
ผิวเรียบ
โอ้เก่งมากค่ะปรบมือ จอดด้วยค่ะ สุดยอดไปเลยค่ะ เก็บให้เพื่อนด้วยเก็บให้เพื่อนด้วยเอาอะไรทับไว้หาอะไรทับไว้ลมมันแรง ลมมันแรงลูก เอาดูต่อนะคะมะไฟอยู่ มีมะไฟเขาบอกว่ามีลำไย มาค่ะมาค่ะ มีลำไยมีอะไรอีกนะเรามานับชื่อผลไม้ก่อน มีอะไรบ้างหนึ่งอะไรคะ
ลำไย
พูดหนึ่งลำไยสองอะไร
มะไฟ
สามอะไรคะ
พุทรา
พุทราพุทรา
พุทรา
เวลาอ่านออกเสียงรอเรือไหม ไม่ เอ๊ะแสดงว่าพุทราเป็นคำ ควบกล้ำไม่แท้นักเรียนดูนะคะเอาดูครูเขียนให้ดูนะโอเวอร์นะคะ หนึ่งคะครูจะสอนหลักภาษาไปพร้อมเลยเงยหน้าขึ้นดูเลยนะคะเอาพุทรา ทำไมถึงบอกว่าพุทราเป็นคำควบกล้ำ
ไม่แท้
ไม่แท้นักเรียนดูนะเพราะว่ามันดูนะว่ามันอ่านออกเสียงรอเรือไหม เขียนคำอ่านก็จะเป็นพอ ถ้าเขียนคำอ่านเนี่ยตัวสะกดต้องตรงตามมาตรา นะตัวสะกดต้องตรงตามมาตรานะคะพุท ซออา ซา เห็นไหมคะว่า อันนี้คือคำอ่านนะคะคำอ่านเข้าใจไหมคะ อันนี้อ่านว่าพุทธาใช่ไหม ใช่ไหมคะ
ใช่
พุทธาเวลาเขียนคำอ่านเนี่ยตัวสะกดต้องเขียนตรงตามมาตรา นะมาตราไม่กดมีเยอะแยะเลยอาจจะเป็นตอเต่ารอเรือตอเต่าสระอินะจอจานดอเด็กดอชดาตอประตักเยอะแยะเลยมาตราไม่กดมีเยอะมากแต่เวลาเขียนคำอ่านต้องใช้ดอเด็กเท่านั้น คือดอเด็กเนี่ยจะเป็นตัวสะกดที่ตรงตามมาตราไม่กดเข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
แล้วคำว่าซาเนี่ยซานักเรียนดูนะ ตัวคำเขียนเนี่ยมันจะมีรอเรือด้วยแต่เวลาอ่านนะไม่มีเลย นั่นแสดงว่าทอทหารกับรอเรืออ่านออกเสียงเป็นอะไรคะ
ซอโซ่
ทอทหารกับรอเรืออ่านออกเสียงเป็น แสดงว่าคำนั้นเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ ดังๆค่ะดังๆค่ะโอ้ชื่นใจเลย ชื่นใจที่หนึ่งสองสามชื่นใจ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 สุดยอด เยี่ยมเลย เก่งมากด้วยเอาทีนี้มาดู เอาต่อไป เราบอกว่ามีอะไรบ้างนะหนึ่งลำไยสองมะไฟสามพุทราสี่อะไรลูก
ขนุน
ขนุนห้าอะไร
เงาะ
เงาะหกน้อย น้อยนาบ้านเฮาเอิ้นบักหยังบักหยัง
เขีย
บักเสียบแม่นบ่ น้อยนาเรียกว่าบักเยบแม่นบ่ลูก แซ่บบ่ แล้วผิวมันเป็นไง เป็นตาไหม เป็นไหม เป็นตา ตอนที่มันยังไม่แก่ตามันจะตีบแม่นบ่ แม่นบ่ ถ้ามันแก่ตามันจะเป็นยังไง ตาตี ตามันจะอะไร ตาตีดิลูก ตาโต ตาโตเราบ้านเราเรียกว่าตาตีแม่นบอก ใช่ไหมคะ ตอนเล็กๆมันจะตาตีบๆตามันจะชิดๆกันพอมันใกล้ที่สุกตามันก็บานออกบานออกแม่นบอก แล้วมันก็สุกอร่อยไหม
อร่อย
น้อยหน่ามีรสอย่างไร
หวาน
หวาน ใช่ไหม อร่อย เนื้อมันสีอะไรลูก
ขาว
โอ้เก่งมากเลยสุดยอดไปเลยแสดงว่าเคยทานน้อยหน่าหรือว่าบ้านเราเรียกว่าบักเสียบ บักเสียบ แม่นบ่ โอเคค่ะ
ก็ปลูก
ทีนี้มาดูครูถามว่าขนุน ขนุนเนี่ยเป็นคำ เป็นอักษรนำหรือควบกล้ำเนี่ย
อันสอง
เอาเรามาดูคำว่าขนุนมาดูสร้อยสดดูนะคะ นักเรียนดูคำว่าขนุนดู สะกดคำว่าขนุนค่ะ
ขนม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 
นี่คือขนุน เวลาเขียนคำอ่านนักเรียนดูนะ ขนุน ขนุนอ่านว่า ออาอานออ่านอ่านไม่เอกอ่านวอวาวาไม่เอกว่าเราจะมาเขียนคำอ่านคำว่าขนุนเงยหน้าขึ้นบอกไว้นะคะ หนึ่งครั้งสองครั้ง สามครั้งตามองตรงมาที่กระดาน ตามองตรงมาที่กระดาน ไม่ต้องพูดต้องคุยเรื่องอะไรเลยสนทนาเรื่องบนกระดานเนี่ย เด็กนักเรียนตั้ง30คนตั้งใจฟัง ถ้าเราคุยมันจะไปรบกวนคนอื่นด้วยไม่เอานะคะขนุนเวลาเขียนคำอ่านก็ขออา คา ใช่ไหมหอนอ อูนุนุนอ หอนออูนุนุนอหนุน อ่ะ ทำไมจึงบอกว่าขนุนเป็นอักษรนำ นักเรียนมาดูที่การเขียนคำอ่านการเขียนคำอ่านมันจะมีหอหีบนำใช่ไหม ถ้าสมมติว่าเราไม่ใช้หอหีบนำมันก็จะเป็นอะไรคะเป็นขาอะไรนะครูบอกแล้ว หออาขะ นออูนุนุนอนุน มันก็จะเป็นขนุนแสดงว่าอ่านไม่ตรงกับคำเขียนใช่ไหม อันนี้มันอ่านขนุน เวลาเขียนคำอ่านมันก็ต้องเขียนขนุนด้วยใช่ไหมคะ มันจะไปอ่านว่าขนุนได้ไหม นี่แหละ ขนุนจึงเป็นคำที่มีอักษรนำแล้วนักเรียนฟังขอไข่เป็นอักษรสูง ขอไข่เป็นอักษรสูงนอหนูเป็นอักษรต่ำขออักษรสูงนำอักษรต่ำเวลาอ่านจะอ่านออกเสียงเหมือนจะอ่านออกเสียงมีหอนำเข้าใจไหมคะ จึงเป็นอักษรนำประเภทหนึ่งโอเคนะคะ ต่อไป คำว่าอะไรอีกน้อยหนาน้อยหนาเป็นอักษรนำไหม ตรงไหนตรงไหนหอนออาหนาหนาไม่เอก เงยหน้าขึ้นนักเรียนเวลาหาวให้มือปิดปากด้วยหอนออาหนาหนาไม่เอก น้อยหนาใช่ไหมคะ ต่อไปอะไรอีกมีเอาเรานับยังไม่เสร็จเลยนับใหม่1 2 3มีลำไย นับพร้อมกัน1ลำไย2อะไร พูดลำดับที่เอง3พุทรา ต่อไป4 5น้อย5เงาะ พูดดิ5เงาะ6น้อยนา7อะไร เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ในคำประพันธ์กาพย์ยานี11บทเนี้ยที่คุณครูคำพันธ์แต่งขึ้นมาเนี่ย มันจะมีผลไม้กี่ชนิด มีกี่ชนิด มี7ชนิดผลไม้มีประโยชน์ต่อร่างกายไหมคะ เราควรจะรับประทานผลไม้โดยเฉพาะผลไม้ในท้องถิ่นเนาะไม่ต้องไปหาซื้อจากตลาดเรามีอยู่ในสวนใช่ไหมลูก ทำไมเราถึงจะได้กินผลไม้เราต้องทำไม ปลูกสะกดยังไงคะ คำว่าปลูก เป็นคำควบกล้ำหรืออักษรนำ ทีนี้เรามาดูตอบคำถามคำที่หนึ่งข้อหนึ่งอ่านโจทย์พร้อมกันค่ะ อ้าว ต้นมะไฟอยู่ไหน ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคนเก่งด้วยค่ะ เยี่ยมมากเลยข้อหนึ่งเราก็บอกว่าใกล้พุทราใกล้สะกดยังไงดังๆค่ะ พอหูพุทธพุทธพุทธ ซออาซา ใกล้พุทรา เราเขียนสั้นๆเราเขียนว่าใกล้พุทราเลยนะคะ ลงมือเขียนสะกดไปด้วย นักเรียนไม่ต้องดูเลยนักเรียนคือสะกดไปด้วยกอลอยไกลไกลไม่ต้องใกล้พอพุ่งทูนุษซออาซาพุทราทอทหารกับรอเรืออ่านออกเสียงเป็น โตแสดงว่าคำว่าพุทราเป็นคำควบกล้ำแท้หรือไม่แท้ เก่งมากยอดเยี่ยมเต็ม10ได้10ค่ะ โอเคเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
นั่งตัวตรงเวลาเขียนหนังสือนั่งตัวตรงอย่าเป็นงูเลื้อยไปเลื้อยมาถ้าใครนอนอ่ะลายมือมันจะเอ็นไปตามที่เรานอนเลยแล้วต่อไปก็เราก็มีบุคลิกภาพไม่ดีเราต้องนั่งตัวตรง นั่งตัวตรง นั่งตัวตรง เขียนตัวหนังสือตรงๆนะลูกหัวกลมเต็มบรรทัดด้วย ต่อไปอะไรคะ ต่อไปอะไรอีกดูที่อะไรอีกข้อ2อ่านว่าอะไรคะยาย เอาอ่านโจทย์พร้อมกันค่ะ
ยายแย้มปลูกผลไม้
ยายแย้ม
ชนิด
กี่ชนิด โอเค ยาวไปยาวไป ยาวไปนู่น20 21 22มันอันนี้คือปลูกผลไม้กี่ชนิดนะ เขียนเลขได้7เลข7ไทยนะลูกนะ เลข7ไทย เลข7ไทยชะนออีกชนิดชนิดดอ สะกดคำว่าชนิดค่ะ
ชนออีชนิดชนิดดอชนิด
โอเคค่ะต่อไปค่ะ ใครเสร็จแล้วยกมือ ยังไม่เสร็จเหรอ เสร็จแล้วยกมือชูมือชูมือแล้วขึ้นมาตรงๆแล้วลดมือลงโยกซ้ายโยกขวา ชูมือเอาใครเสร็จแล้วชูเลยนะชูมือแล้วขึ้นมาตรงๆแล้วลดมือลงโยกซ้ายโยกขวา ยักไหล่สายเอวไปมา ยักไหล่สายเอวไปมาโยกซ้ายโยกขวาแล้วก็มาโป้งชึงชึงชึงโป้งโป้งชึงชึงชึงโป้งโป้งชึงชึงชึงโป้งโป้งชึงเดินดังเดินเดินดังเดินเดินเดินดังเดินตึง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 โอเค เป็นไง เสร็จยังครับ
เสร็จแล้วครับ
โอเคข้อ3อ่านโจทย์ค่ะ1 2 3ยายแย้มมี ขยันสะกดยังไงคะ เดี๋ยวถามก่อนขยันเป็นคำควบกล้ำหรืออักษรนำ อักษรนำเอาดูคำว่าขยันก่อนนะ นักเรียนดูนะคะเวลาเขียนคำอ่านขออาคางหอยอสะกดดังๆหอยออายายานอ นักเรียนดูนะคะสะกดก่อนนั่งลงค่ะหอยออายายานอยัน ขยันเป็นคำที่มี อักษรนำเพราะว่ามีหอ นำใช่ไหมเพราะมีหอนำยอใช่ไหมคะ หอนำยอ หอหีบ หอหีบตรงนี้ หอหีบหอยออายายานอยันขยันใช่ไหมคะ มีหอนำนะเนี่ย เป็นคำที่มีอักษรนำโอเคนะคะ เวลาคำเขียนเราเขียนยังไงขอไข่แล้วตัวอะไรคะยอยักษ์ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สะกดคำว่าขยันอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นคำเขียน เป็นคำศัพท์คำเขียน อันนี้เป็นคำอะไรคำอ่านใช่ไหมลูก คำอ่านนักเรียนเงยหน้าขึ้น ทำมือเหมือนครูนะขยัน
ขยัน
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 เป็นคำที่มีสองพยางค์ เพราะว่าเราเปล่งเสียงออกมาสองครั้งขยัน
ขยัน
โอเคสองพยางค์นะลูกนะนี่คือคำอ่านนะลูกนะ เข้าใจไหมคะ อันนี้เป็นคำเขียนใช่ไหม เรารู้ได้ไงว่าขยันเงยหน้าขึ้นแล้วฟังครูตัวไว้หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง ลึกหนึ่งครั้ง เรารู้ได้ไงว่าขยันเป็นคำที่มีอักษรนำเราก็มาเขียนคำอ่านดูใช่ไหม ถ้าสมมติว่าเราเขียน ขอไข่สระอาแล้วก็ยออายายานอยันอันนี้มันก็จะอ่านขยัน ก็แสดงว่าอ่านไม่ถูกอ่ะใช่ไหมมันจะต้องอ่านขยันใช่ไหมลูกเพราะนั้นต้องมันเป็นคำที่มีหอนำเพราะฉะนั้นขยันเป็นคำที่มีอักษรนำใช่ไหมคะ ใครเข้าใจยกมือ โอเคค่ะต่อไปค่ะ ข้อ4ว่าไงคะ ข้อ4ว่าไง จงเขียน เดี๋ยวอ่านพร้อมกันค่ะ1 2 3
จงเขียนคำที่มีอักษรนำจากคำประพันธ์ข้างต้น
อักษ รนำจากคำ ได้เรียนดูหลัก เดี๋ยวค่ะหลักการ อ่านจับใจความนักเรียนมีดินสออยู่แล้วใช่ไหมคะ ฟังครูนะคะฟังครูนะลูกเข้าใจไหมคะ ห้ามมองออกนอกห้องฟังครูดูครูตาดูหูฟัง อ้าวคำอะไรที่มีอักษรนำบ้างตัวอะไรคะ หนึ่งองุ่นสองอะไร น้อยนาสามอะไร นักเรียนเขียนลงไปเลยค่ะ หรือนักเรียนจะขีดคำว่าขนุนเขียนหมายเลข1ขีดน้อยนาเขียนหมายเลข2ขีดองุ่นเขียนหมายเลข3ถ้าใครได้แล้วก็ไม่ต้องเขียนให้มันเสียเวลาเพราะเราเก่งแล้วเราเขียนลงไปเลยมีอะไรบ้างนะ ขนุนสะกดยังไงคะขนออุขนูขนูนอ มีขนุนมีอะไรอีก
น้อยหน่า
ไม่ต้องลอกบนกระดานนะคะไม่ต้องลอกบนกระดานนักเรียนสะกดเขียนได้เลยนอนอนอยนอยนอยไม่ถูก เขียนไป ด้วยสะกดไปด้วยค่ะ เขียนไปด้วยสะกดไปด้วยหอนออาหนาหนาไม่เอก แล้วอะไรอีกนะ องุ่นสะกดยังไงคะอางออูอางูอางูนอ สะกดองุ่นดังๆอางออูอางูอางูนอองุ่นองุ่นไม่เอกองุ่น ถ้าใครมองกระดานแสดงว่าคนนั้นสะกดไม่ได้ไม่แม่น เวลาเขียนน่ะเราไม่ต้องดูกระดานก็ได้เพราะเราเก่งแล้วเราสะกดไปเลยครูบอกว่าขนุนก็ขนออูขนุขนูนอขนุนเขียนไปเลยน้อยหนาก็นอนอนอยนอยนอยไม่ต้องน้อยหอนออาหนาหนาไม่เอกหนาน้อยหนาใช่ไหม แล้วมีคำว่าอะไรอีก องุ่นสะกดยังไงอางออูอางูอางูนอองุ่นองุ่นไม่เอกองุ่นสะกดองุ่นดังๆ เก่งมากเก่งมากลูกถ้าใครแจกลูกไปด้วยเขียนไปด้วยน่ะจะเสร็จเร็ว แต่ถ้าใครลอกบนกระดานก็แสดงว่าไม่เก่งนะลูกนะ ต่อไปค่ะข้อ 5จงเขียนอ่านโจทย์จง
เขียน
คำ กุลิศดึงควบกล้ำแท้เข้าไปหน่อย จงเขียนคำดึงคำนี้ควบกล้ำแท้ จากคำประพันธ์ข้างต้นเอาอ่านตรงนี้อ่านตรงนี้อ่านว่าอะไรยายแย้มปลูก
ลำไย
30 คนนะลูกทำไมเสียงเบาเบาจนครูใจหาย ทำให้ครูชื่นใจที่หัวใจครูพองโตที่เอาดังๆที่ลูก1 2 3
ยายแย้มปลูกลำไย ต้นมะไฟใกล้พุทรา
เขาบอกว่าจากคำประพันธ์สองวรรคเนี่ย ให้บอกว่าคำใดเป็นคำควบกล้ำแท้อะไรคะมีคำว่าอะไร เก่งมากค่ะปลูกสะกดยังไงคะปอลออูปลูกปลูกกอปลูกอะไรอีกคะ ไกลกอลอยไกลไกลไม่โท อ้าวเขียนลงไปเลยค่ะสะกดแล้วก็เขียนเลยไม่ต้องดูกระดานลูกไม่ต้องดูกระดาน ปอลออูปลูกปลูกกอปลูก นักเรียนสระอูมีกี่ขา
สองขา
ขาหลังให้ตรงกับเส้นหลังของพยัญชนะนะอย่าให้มันเลยนะ คำว่าใกล้กอลอยไกลไกลไม่โท ไม่โทอยู่ตรงไหน
ลอลิง
อยู่บนพยัญชนะควบกล้ำใช่ไหม ใช่ไหมคะ อย่าไปเอาไม่โทอยู่บนกอไก่นะใครเสร็จแล้วยกมือค่ะ เอาเก่งมากค่ะ ไหนดูสิ ป๊าด ป๊าดนักเรียนงามคักงามแน่งามงามอลิค่ะงามอลิ ค่ะนี่ก็จะเป็นผลงานของนักเรียนนะคะในเรื่องของการอ่านวิเคราะห์คำ พันธ์กาพย์ยานี 11 ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่คุณครูพันธ์แต่งขึ้นมานะคะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสอดคล้องกับวิธีการดำรงชีวิตประจำวัน แล้วก็นำคำที่อยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ทั้ง8กลุ่มสาระการเรียนรู้นะคะมาบูรณาการแล้วก็นำมาเป็น เรียงร้อยเป็นคำประพันธ์กาพย์ยานี 11 เพื่อให้นักเรียนมีความสนุกสนานเพลิดเพลินในการเรียนรู้นะคะก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์คุณนิดคะมาถ่ายผลงานให้กับผู้ชมดูด้วยค่ะ ค่ะนักเรียนก็จะเขียนเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ สวยงามทุกคนเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลงานของนักเรียนนะคะ ค่ะก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับครูพันธ์ตุลากันนะคะ แล้วก็คุณพ่อง่ามชมชื่นในเรื่องของการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้าครูพันธ์ก็จะถ่ายทอด แล้วก็ในเรื่องของเทคนิคการสอนภาษาไทยให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้นำไปปรับใช้ประยุกต์ใช้ในการพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้นะคะ แล้วก็ถ่ายทอดในเรื่องของวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงของครอบครัวภูมิพันธ์ตุลากัน ซึ่งสอดแทรกในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมด้วยนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ สวัสดีค่ะ